สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งที่ช่วยสนับสนุนช่อง นะครับ วันนี้มีประเด็นที่ผมอยากจะพูด เกี่ยวกับคุณเฉลิมอยู่บำรุงที่ออกมานะครับแถลง ตอบโต้ ไม่ใช่ตอบโต้พรรคเพื่อไทยสิพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้ออกมาอะไรนะครับ ออกมาร้องเรียนออกมาโวยวายนะครับ ผมจะบอกคุณเฉลิมอยู่แบบนี้นะครับ การที่คุณบอกว่าตัวคุณเนี่ยได้รับความนิยมคุณช่วยพรรคเพื่อไทยมาตลอดนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ คือผมอยากให้คุณอยู่กับความเป็นจริงนะ การที่คุณบอกว่า คุณไปจะไปปราศัยเนี่ยมีคนรอคุณอยู่ ไม่ต้องไปเกณฑ์คนไม่ต้องหาคนมานะครับ ยังไงคนก็อยากจะฟังคุณอยู่แล้ว คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ทุกวันเนี่ย โดยเฉพาะ อากัปกิริยาของคุณที่แสดงออกว่าคุณมีบุญคุณเหลือเกินกับพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ฟังนะครับ คุณเฉลิมอยู่ อันดับแรกเนี่ย คุณใช้อำนาจหน้าที่ของคุณเนี่ยในการเป็นรัฐมนตรีเนี่ย สั่งย้ายข้าม ข้ามห้วยลูกคุณจากทหารมาเป็นตำรวจ ใครครับ ใช้อำนาจจากพรรคไหนก็พรรคเพื่อไทยไง ในตอนที่คุณเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย คุณก็ใช้อำนาจนี้ไม่ใช่เหรอ ในการสั่งย้ายลูกตัวเองเนี่ยให้มาเป็นตำรวจ นั่นถือว่าคุณก็อาศัยไหว้วานจากพรรคเพื่อไทยถูกไหม ถามว่าทุกคนทั่วไปประณามพรรคเพื่อไทย แล้วก็รู้สึกไม่พอใจไหมนะตอนนั้น ทุกคนเขาก็ไม่พอใจครับ เพราะคุณใช้อำนาจหน้าที่ไม่พอไม่ชอบ โดยเฉพาะความเป็นรัฐมนตรีนะครับ สั่งย้ายลูกตัวเองโดยไม่สนใจว่าพรรคเพื่อไทยจะส่งผลกระทบยังไงต่อพรรคเพื่อไทย คุณเห็นแก่ตัวไหมเฉลิม เห็นแก่ตัว คุณก็เอาประโยชน์ของครอบครัวคุณเท่านั้นแหละครับ พอเสียประโยชน์คุณก็ออกมาโวยวาย พอไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ฟาดงวงฟาดงา สิ่งสำคัญที่สุดนะเฉลิมอยู่บำรุง คือไม่มีใครเขาอยากฟังคุณหรอกครับ ศูนย์รวมของพรรคเพื่อไทยก็คือดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรเท่านั้น คุณไม่ได้มีค่าในสายตาประชาชนเลย แล้วคุณสำหรับคุณแล้วในสายตาผมเนี่ยในฐานะที่อยู่ทางการเมืองมานานเนี่ยผมสะอิดสะเอียนคนอย่างคุณด้วยซ้ำไปไอ้นักการเมืองที่ใช้วาทกรรมเข้ามาสู่การเมือง พูดกระแนะกระแหนพูดพูดเก่งพูดแล้วคนอยากฟังอย่างนั้นเหรอไม่ใช่หรอกครับ ไอ้สมัยนั้นมันหมดไปแล้วไอ้สิ่งที่คุณพูดบอกว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าไม่ได้ผมไปช่วยปราศัยมีคนรอฟังเยอะแยะไม่มีใครรอฟังคุณหรอกครับเขาอยากฟังดอกเตอร์ทักษิณ เขาอยากฟังที่ดอกเตอร์ทักษิณโฟนอินเข้ามา ต่างหากครับเขาไม่ได้ไปสนใจคุณเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคนเสื้อแดงเขาไม่ได้ให้ค่าคุณนะคุณเฉลิมคุณอย่าคิดว่าเขาให้ค่าคุณนะ เขาแบบ โอ้รู้สึกว่าคุณนี่คือดาวสภาอย่างนั้นเหรอครับไม่ใช่เลยครับ คนที่เป็นหัวใจของพรรคเพื่อไทยคือดอกเตอร์ทักษิณ คุณไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับคนเสื้อแดงเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ไม่ได้มีความสลักสำคัญใดๆทั้งสิ้นนะเฉลิมอยู่บำรุงคุณอย่าคิดนะ แล้วถามว่าอย่างพวกผมเนี่ยรุ่นอย่างพวกผมเนี่ยรู้ไหมพฤติกรรมของคุณเป็นยังไงคุณมันก็นักการเมืองก็ไม่ต่างจากชวนนั่นแหละ ก็ประเภทเดียวกันคือใช้วาทกรรม ก็เหมือนพรรคประชาธิปัตย์เอาละคุณมาจากพรรคประชาธิปัตย์คุณมาจากวาทกรรมการใช้วาทกรรมเข้าสู่การเมืองคุณมีฝีมือในการบริหารอะไร คุณมีศักยภาพอะไร คุณมีประสิทธิภาพอะไร พรรคเพื่อไทยเขาไม่ใช่ไม่ให้คุณนะ การที่คุณมาร้องขอว่าให้พรรคเพื่อไทยช่วยขับคุณออกไปทีเถอะ พรรคเพื่อไทย ขับฉันออกมาเลย แล้วผมถามว่าทำไมพรรคเพื่อไทยเขาจะต้องให้ตำแหน่งสสคุณ คุณไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำไปเขาก็ยังให้ตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์กับคุณปาร์ตี้ลิสต์เป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ของคุณ เขาให้คุณนี่ก็ถือว่าบุญกลาหัวแล้วนะเฉลิม ยังจะมาลำเลิกอะไรอีกครับ เขาแต่งตั้งลูกคุณให้ไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี สาธารณสุขนั่นก็ถือว่าเขาให้แล้วคุณรู้ไหมว่าสสอีกเป็นร้อยๆคนที่สอบตกไม่มีใครได้แม้แต่คนเดียวนะ คุณนี่ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งปาร์ตี้ลิสต์ได้ทั้งลูกคุณมีตำแหน่งนะ ในฐานะที่เขาเองเขาก็ลอมชอมกับคุณอุ๊งอิ๊งเองก็พยายามที่จะพูดจะคุยกับคุณ พยายามที่จะเคลียร์ถ้ามันเกิดปัญหาแต่สิ่งที่คุณกระทำนั่นคือคุณก็โวยวายคุณอยากได้ตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วคุณไม่ได้ เอาเขาก็แต่งตั้งลูกให้ไม่งั้นเขาจะไปตอบกับคนอื่นยังไงล่ะไอ้คนอื่นที่เขา สอบเข้ามาที่เขาเลือกตั้งเข้ามาได้ แต่จู่ๆเอาพรรคเพื่อไทยก็ให้โควต้าพิเศษกับคุณให้วันอยู่บำรุงเป็นรัฐเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี นั่นก็ถือว่าเขาให้เกียรติคุณอย่างเต็มที่แล้วนะแล้วคุณยังจะเอาอะไรอีก นี่คือการให้เกียรตินะ คุณเองก็อาศัยพรรคเพื่อไทยอาศัยชื่อเสียงของพรรคเพื่อไทยตัวคุณเองไม่ได้มีศักยภาพไม่ได้มี power อะไรที่จะทำให้ประชาชนคนไทยไปเลือกคุณนะ คุณไม่ได้มีคะแนนนิยมอะไรเลยนะเฉลิมอยู่บำรุงโดยสายตาของคุณ คุณก็แค่เป็นสสปากดีปากเก่งเท่านั้นนะครับใครอยากจะไปฟังคุณฟังคุณแล้วพูดไม่รู้เรื่องโดยซ้ำไปฟังแล้วอะไรก็ไม่รู้โวยวายเอะอะโวยวายอะไรต่างๆผมฟังแล้วผมเบื่อไงผมฟังแล้วผมรู้สึกสะอิดสะเอียนไง กับไอ้วาทกรรมของคุณไอ้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย มันก็คืออย่างนั้นเนี่ยผมเนี่ยคือกระจกให้คุณนะ ให้เห็นซะว่าภาพคุณน่ะคือยังไงในสายตาประชาชนในสายตาคนที่เขาอยู่เพื่อไทยเขาเลือกเพื่อไทยเขาคิดยังไง คุณไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรแม้แต่น้อยเลยสำหรับพรรคเพื่อไทยนะ พรรคเพื่อไทยก็ยังให้เกียรติคุณขนาดนั้นผมถือว่าเขาใจกว้างมากแล้วนะแต่งตั้งลูกตัวเอง ลูกคุณให้เป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรีนี่ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะ เอาล่ะการที่วันจะออกหรือไม่ออกนะไม่เกี่ยวกันวันมันก็เป็นคนที่โอเคใช้ได้นะแต่คุณเนี่ยกำลังทำให้ลูกคุณเสียนะ คุณกับโอลูกคุณแบบ ไม่เข้าเรื่องนะ คือวันเนี่ย เองก็ทำงาน เขาก็อยู่กับพรรคเพื่อไทยเขาก็ผูกพันกับพรรคเพื่อไทยมา แต่คุณต่างหากคุณไม่ควรจะออกมาแบบนี้มันส่งภาพเสียต่อวันอยู่บำรุงนะ วันจะไปอยู่พลังประชารัฐก็ไปอยู่ไป แต่คุณก็ไม่ควรจะออกมาท้าทายคนเราถ้ามันมีสปิริตถ้ามันมียางอาย นี่ผมใช้คำว่ายางอายนะถ้ามันมียางอายมันก็ต้องเฮ้ยโควต้า คะแนนรวมของพรรคเพื่อไทยไม่ได้มาจากตัวเองนี่เขาไม่ได้นิยมคุณนะเขานิยมดรทักษิณเขานิยมพรรคเพื่อไทยนะเขาถึงได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์คุณถึงได้ปาร์ตี้ลิสต์ไงเขาก็ยังอุตส่าห์ให้ปาร์ตี้ลิสต์ คุณควรจะสำนึกด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยเขาอุตส่าห์ให้ปาร์ตี้ลิสต์ปาร์ตี้ลิสต์เป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าเกิดเป็นสสสิ ถ้าลูกคุณได้เป็นสสหรือคะแนนของพวกคุณเยอะแยะไปหมดสิเอออันนั้นไม่ว่าแต่อันนี้อะไรครับหนึ่งลูกคุณก็สอบตก แล้วคุณยังได้ตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์เขาก็ยังให้ตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์คือความนิยมของพรรคนะ เขาไม่ได้นิยมคุณนะ คุณอย่าลืมนะ เฉลิมอยู่บำรุงเขานิยมดรทักษิณชินวัตร เขาอยากให้ดรทักษิณชินวัตรกลับมา เขาถึงไปเลือกปาร์ตี้ลิสต์ให้พรรคเพื่อไทยไง คุณอย่ามาละเมอว่าตัวคุณมีความสำคัญนะไอไปฟังปราศัยไม่มีใครอยากไปฟังคุณหรอกครับเพราะฟังแล้วไม่รู้เรื่องพูดอะไรเอะอะโวยวายอะไรก็ไม่รู้ ฟังไม่ได้ศัพท์ ไอ้นั่นคือหลักการ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณไม่ใช่เหรอลูกคุณไม่ใช่เหรอที่ได้ย้ายข้ามห้วยเนี่ย ที่ตอนนี้มาเป็นตำรวจจากทหารมาเป็นตำรวจก็ได้ใช้อำนาจของพรรคเพื่อไทยถูกไหมครับพรรคเพื่อไทยเสียไหมเสียในสายตาประชาชน แต่คุณได้สบายๆแล้วลูกคุณได้ย้ายข้ามห้วย คุณทำประโยชน์อะไรกับพรรคเพื่อไทยอ่ะไหนผมถามหน่อย ศักยภาพคุณหรือตัวคุณเหรอที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยมีคะแนนมากขึ้นไม่จำเป็นเลยครับดรทักษิณไม่ต้องเอาคุณมาเอาใครมาก็ได้ ไม่จำเป็นคุณต่างหากที่ได้รับผลประโยชน์จากพรรคเพื่อไทยวันนี้ที่คุณอยู่ได้มีหน้ามีตาอยู่ก็เพราะพรรคเพื่อไทยคุณก็เป็นสสเก่าสสที่มันหมดอายุไปแล้วด้วยซ้ำไป ผมอยากจะให้คุณสำนึกนะเฉลิมอยู่บำรุง สิ่งที่คุณได้ลูกคุณได้เป็นตำรวจไปมองหน้าลูกว่ามาจากใคร มาจากพรรคเพื่อไทยนะมาจากบารมีของพรรคเพื่อไทยมาจากบารมีของดรทักษิณ ไอ้ที่คุณมาท้าเหยงเหยงกับดรทักษิณจะนู่นจะนี่ คือถ้าไม่ถูกกันก็คือไม่ถูกกันก็แค่นั้นเองไม่พอใจไม่พอใจที่เขาไม่แต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี ก็ก็คุณสอบตก ก็ลูกคุณสอบตก ตำแหน่งรัฐมนตรีก็ให้คนที่มีความรู้ความสามารถไปแล้วคุณแก่ขนาดนั้นแล้ว ก็ให้คนที่เขามีศักยภาพทำไปไม่ดีกว่าเหรอให้คนรุ่นใหม่ทำไปไม่ดีกว่าเหรอแล้วคุณจะมาหวงตำแหน่งทำไมอยากจะมาได้ พอไม่ได้ก็เอะอะโวยวายจะลาออกนู่นนั่นนี่ โควต้าตัวเองไม่ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคอย่างนั้นเหรอ คือผมไม่เคยมองคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนะเพราะคุณไม่เคยได้ช่วยอะไร คุณไม่ได้ช่วยอะไรการปราศัยของคุณคุณคิดว่าคุณจะเรียกคนได้เหรออย่างคุณเหรอครับ ที่จะไปเรียกคนเสื้อแดงจะไปเรียกประชาชนให้มาฟังอ่ะเขาไม่อยากฟังคุณด้วยซ้ำไปเพราะฟังมันไม่รู้เรื่อง เขาอยากฟังนู่นนโยบายเขาอยากฟังว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะพัฒนาอะไรนู่นไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยคุณไม่ได้มีส่วนสำคัญกับคนเสื้อแดงแม้แต่นิดเดียวนะเฉลิมอยู่บำรุง สำนึกตัวเองนิดนึง ดูสภาพตัวเองบ้างนะครับนี่ผมไม่ได้ดูถูกคุณนะ แต่ผมอยากให้คุณมองตัวคุณเองที่มาท้าดีเบตนู่นนั่นนี่คืออย่าเลยครับมันขายขี้หน้าไอสิ่งที่คุณพูดเนี่ยผมว่านักข่าวมันหัวเราะด้วยซ้ำไปนี่มันยุคไหนแล้วเฉลิมอยู่บำรุงยุคมันเปลี่ยนไปแล้วไอ้คำพูดอย่างคุณนะไม่มีใครเขาฟังอ่ะแน่จริงคุณก็ไปเปิดเวทีสิไปไลฟ์ไหม ไปเปิดเวทีจะมีคนฟังคุณไหมล่ะ เรียกคนได้ไหมล่ะ ทำไมผมจะไม่รู้ครับว่าเป็นใคร เพราะมีเสื้อแดงเพราะมีมวลชนเพราะมีประชาชนที่เขาศรัทธาในพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแหละที่เขาไปฟังปราศัย เขาจะไปฟังคุณเหรอครับ คุณลองไปเปิดเวทีสิไม่ต้องดีเบตหรอกเอาคนละฝั่งอย่างที่คุณบอกอ่ะ เอาคนละฟากเลยอ่ะคุณไปเปิดก่อนเลยครับดูซิว่าคนจะไปขนาดไหน กับดอกเตอร์ทักษิณพูดคนหนึ่งคนจะมาขนาดไหน เอาแค่นี้ก็พอเฉลิมคุณไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับพรรคเพื่อไทยจริงๆแล้วเนี่ยคุณควรจะขอบคุณเขาด้วยซ้ำไปหนึ่งลูกของคุณเนี่ย นะครับได้ถึงสองอย่าง หนึ่งได้พ้นคดี ที่ไปยิงตำรวจ อันที่สอง ลูกคุณได้ย้ายข้ามห้วยจากทหารมาเป็นตำรวจ อันนั้นก็ถือว่าคุณก็ทำเพื่อครอบครัวคุณคุณไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเพราะประชาชนไม่ได้อะไรจากการที่คุณย้ายลูกคุณ ไปเป็นจากทหารไปเป็นตำรวจนะอย่าลืมนะเฉลิม ถ้าไม่ได้บารมีของดอกเตอร์ทักษิณถ้าไม่ได้บารมีของพรรคเพื่อไทยพลังประชาชนขนาดนั้นน่ะมีเหรอลูกคุณจะย้ายได้อันนี้เข้าใจตรงกันนะเฉลิมอยู่บำรุงผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก แต่บางอย่างผมก็ต้องตอบโต้คุณบ้าง พรรคเพื่อไทยเขาไม่เสียเวลามาตอบโต้กับคุณหรอกครับเพราะคุณพูดไม่รู้เรื่อง คุณจะให้พูดไหม คุณจะให้พูดความจริงไหมทำไมเขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณเมาไวน์ตลอดเข้าไปในพรรคก็เมาไวน์กินแต่ไวน์กันไง คุณยังไม่รู้เรื่องนี้อีกเหรอครับ ว่าในพรรคเขานินทาคุณยังไงเขาว่าคุณยังไงบ้าง เมาไวน์ไป อะไรที่จะเป็นสาระไม่เป็นสาระก็ไปกินแต่ไวน์กินแต่เหล้า แล้วใครเขาจะมานับถือคุณใครเขาจะมาเชื่อถือคุณฝากไว้ด้วยนะเฉลิม